มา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  มามามาใครจะนั่งกับกูบ้างมา
โอ้เสียดายไอ้แบบนั้นอ่ะที่กูน่ากูผ่านก่อนเลยเว้ยอ๋อ
เอาเอาเอาอย่าอย่าอย่ามันขึ้นยากยังไงวะเอานี่ไงโอเค ไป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 
เออ
เหี้ย
ไปเลยจ้า
ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยดูบอลดูบอลนะเพื่อนดูบอล
เออดูกูดูกูดูกู ไปแล้วจ้า
เอ็นขึ้นแล้วไอ้เหี้ยขึ้นแล้วดู อ๋อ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 โอเค
เฮ้ยไปดีอยู่ไปดีอยู่ส่งตัวดีอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยรอดว่ะ
เฮ้ยเฮียทำไมมันไปขึ้นวะไอ้สัตว์ อ๋อนี่ไงโอเค
ไอ้มันไปมันไปขึ้นอยู่แล้วเออ
ตามมาตามมาตามมาเออตามมาตามมา
ไป
เอาตกเฮีย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยกูยังไม่ตาย
ไอ้เกมเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตายตอนนี้กูยังไม่ตาย
เออดี
มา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 
อ่ะนะ
เอากูขับเอากูขับกูขับวะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เก็บกล่องเก็บกล่องด้วยเก็บกล่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออนี่นี่
เฮ้ยเขากำลังมาว่ะเขาเอ้า ใครตายวะ
เอาเหี้ยระเบิด ระเบิดต่อหน้าเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบนรีบมารีบมา เฮ้ยเย็ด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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ไป
เอ๊ะเจ๊เขาโคตรเอาอ่ะ
อ่า
เฮ้ยทำไมมันขึ้นช้าจังวะ ไม่กล้ากด speed เลยเฮ้ยแม่ง
อย่าอย่าไอ้สัตว์อย่าอย่า
เฮ้ยก็ speed หลุดรางอะกูว่านะเฮีย
ถอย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 สับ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 ปุ่มสับปุ่มเออ
ไหนอยู่ไหนวะโอ้ยอะไรกันละวะโอ้ยกำลังมากำลังมาเย็ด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 เฮ้ยกูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
ไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยล่วงไอ้เหี้ยใครล่วงวะ
เฮีย
ไอ้เหี้ยไม่มีคนล่วง
เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายตอนนี้กูยังไม่ตายกูยังอยู่กูยังอยู่
เย้เย้ยังไม่ตายว่ะเย้เย้เอาว่ะ
กูตึงกูตึงเฮ้ยกูตึงตอนนี้ เฮ้ยอะไรอะตรงเนี้ยเฮ้ย เอา
ไอ้เหี้ยล่วงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยมีรถตามมีรถตามมีรถตามเฮียมีรถตาม
ขึ้นไปขึ้นไปเหี้ยกูตามแล้ว
เฮ้ยมีรถตามเฮ้ยจุด point checkpoint ข้างหน้า checkpoint checkpoint เฮ้ย
เป็นเหี้ยเลยนะ
เออกู checkpoint ก่อนกู checkpoint ก่อนอี เออ checkpoint ก่อน checkpoint ตรงไหนวะอันนี้ไม่ใช่ไม่รู้กู checkpoint มั่วๆละกัน เจ ไหนอยู่ไหนวะตอนนี้
เอาแล้วเว้ยกูสูงแล้วกูสูงแล้วกูสูงแล้วตอนนี้กูสูงแล้ว
ไหนรออยู่รออยู่นี่ไงกำลังขึ้นมาเย็ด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 เอาตัดเอาจัด
ขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย
เย็ด
อันนี้เหี้ย
ขึ้นมาเออรีบมารีบมา เฮ้ยข้างบนมันมีระวังด้วยนะมันไอ้นี่มันมีรถตามเออ ข้างบนอะ
ไอ้ตามมา
รถตามรถตาม
เย้พี่ไหนตึงจังวะ
ตึงจริงอันนี้ตึงจริง
ไหนมึงเห็นหน้ากูอะหน้ากูแบบปกติป่ะ
เย้เย้ เออปกติปกติ
กูปกติทำไมหน้ากูแบบ
กูหมดความหวังอะไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปยังไงเนี่ย
หน้าโคตรหมดความหวังเลย
ตรงมาเลยตรงเลยตรงเลยตรงเลย เฮ้ยแต่ว่าระวังรถระวังรถ
เบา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 ไอ้เหี้ยเบา
เอาอยู่เบาอยู่
เย็ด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  รถตามรถตามรถตามระวังรถตามเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
เฮี
ไอ้เหี้ยพ่อมึงเล่นเด้อไอ้ห่า
ย
มึงแยกคันกับกูไปเลยไหนมา
เฮ้ยดูดิเฮ้ยเขาอยู่ข้างเฮ้ยเฮ้ยพี่เต้มาแล้วว่ะเย็ดเย็ด โอเครอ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 
โอ้โหไอ้พ่อมึงขี่ดิครับไอ้เหี้ยถอยหลังขี่
<laughs> เย็ด
เฮ้ยเย้เย้เปิดเทอร์โบว่ะไอ้เหี้ยเปิดเทอร์โบว่ะ
เฮียเอ้ยนิดเดียวก็จะถึงล่ะ รถตามหลัง
เอ้ย
ว้าว
ปล่อยแป๊บนึงแป๊บนึง
เลยกู เลยกูเลยกู
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อ๋อคือมันมาหลายทางมันมาตรงกันตรงนี้นี่หว่าตรงนี้หมดเลย
เออทุกทางอ่ะมันมานี่หมดเลย
เออ ใครตกวะ checkpoint ที่สอง เยสเยสเยสตามตูดกันมาเลยว่ะเยส
ไหนเบาไอ้เหี้ยเบา
ไอ้เหี้ยรถเดี๋ยวรถมาระเบิด
เออรถระเบิด เยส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 
กูเลียแล้วเนี่ย เลียในโตไม่ใช่หรอก
ไอ้เหี้ยนี่เรียนในโตเลยว่ะ
เอาเพื่อนตก <laughs> เพื่อนตกเฮีย
ขึ้นแล้ว
เยสมาขึ้นบนแล้วว่ะขึ้นบนแล้วว่ะขึ้นบนแล้วว่ะ เยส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 ขณะนี้คุณเต้กำลังขึ้นนำส่วนไหนกำลังขึ้นอันดับสอง ว้าว
เลี้ยงในโตยับอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่ checkpoint แล้ว เช็ค
ยังไม่ถึง
ไอ้เหี้ยมึงดูบอลหนีบอลยืนดูผู้อีกอะ
เออ
เฮ้ยกูเป็นกองเชียร์ให้กูเป็นกองเชียร์ให้เออ
ไปไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว
ขับตรงขับตรงแต่ว่าระวังรถนี่ไงรถตามหลังรถตามหลังระวังระวัง
มึงไม่เข้าใจคำว่าเบรกไอ้สัตว์ไอ้เฮ้ย
ระวังรถ เฮ้ยระวังระวังเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 อย่าอย่าเอา
เฮ้ย
เย้
ไหนวะ
ไหนระวังรถเฮ้ย เฮ้ยทำไมของไหนรถมันไม่ตามวะ
เอาเหี้ยนี่ล่วง
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเย้มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
แล้วว่าเฮ้ย
เย
เฮ้ย้
เอ้าเอ้าเอ้า
โคตรเหี้ยเลยเกมหัวควยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรถตามต้องตามตูดเต้ปุ๊บปุ้งไอ้เหี้ยระเบิด
ไอ้เหี้ย
เฮียจะถึง checkpoint แล้วเฮ้ยแม่ง
โอ้ยถึงอยู่แล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ย เต้กูหิวข้าวแล้วกูไปกินข้าวดีกว่า
เว้ยออกเกมเลยเหี้ยป้าไปหาเกมอื่นเล่นกันดีกว่าปะ
หิวข้าว
โอเคโอเค